ของแถมหมด ปังจนของแถมหมด วันนี้ก็เลยเชอรี่มาเหมาของแถมต่างๆ นานานะคะ มีที่คาดผมหลายชิ้นเลย น่ารักไหมมีหลากสีเลย แล้วก็มีผ้าคาดผมนะคะ ตัวนี้จะเป็นถุงผ้าเอาไว้ใส่ของได้ เดี๋ยวเชอใส่ให้ดูนะ นี่เอาไว้ใส่ของไปตลาดไปอะไรอย่างเงี้ยก็ใส่ของเข้าไปได้นะคะ
อุ๊ยอันนี้มีอยากได้อ่ะอันนี้
<laughs> เนี่ยใส่ของเข้าไปอย่างนี้ แล้วก็สามารถผูกถุงแบบนี้ได้ น่ารักเนาะแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นพวกแบบนี้ก็มี เอาไว้แกล้งหมาแกล้งแมว นี่ก็จะมีแมสนะคะ มีสายวัดนะคะ มีของเล่นนะ มีอะไรอีก มีกระดาษเปียก มีที่ตัดกล่องพัสดุนะคะกระเป๋าก็จะมี2สีเนาะ จะเป็นสีอ่อนแล้วก็สีเข้ม ยางรัดผม ที่เปิดขวด แล้วก็ช้อนเงินช้อนทองนะคะ เหมาะกับไฮโซอย่างพวกเรานะคะ ช้อนเงินช้อนทอง ต่อไปก็จะเป็นที่ปิดตาเวลานอน ใครชอบนอนกลางวันตัวนี้ดีๆมากที่คาดผมมีอีกสีหนึ่งโอ้เยอะแยะไก่กองซุ่มลงมาเยอะแยะไก่กองเอานี่อันนี้บังออกเต็มไปหมดเลย bye bye ขอโทษลูก bye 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 ไปแล้วค่ะ